จะสอบแล้วเราดูตรวจความเรียบร้อยก่อน เข็มขัดไม่คาด คาดเข็มขัดด้วยจ้าน้องดาวจ๋า <laughs> คาดเข็มขัดเลย ขับรถเอง ไปสอบพรุ่งนี้เข็มขัดไม่คาดเอาไปเลยเข้าไปเลย เดินหน้าเข้าช่องตรงนะครับ เดินหน้าเข้าช่องตรงถอยหลังตรงไม่เบียดไม่ชนหลัก ดูดีๆนะครับเห็นไหม ดูแนวหลักแนว ด้านซ้ายด้านขวานะครับ โอเคเดี๋ยวเราเวลาไปจอดเราก็จอดให้หูกระจกอยู่หลักที่สอง คือเขาเรียกว่าความห่าง ไม่เกิน1 เมตร ระยะจอดนะครับ คือก็เหมือนกับเราไปขึ้นไปที่โรงจอดรถนะครับ ขึ้นไปโรงจอดรถประตูต้องเปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ด้านหน้าเราก็ต้องเดินได้รอบ ตัวรถนะครับทีนี้เริ่มถอยมาแล้วนะครับถอยมา ถึงจุดไหนถึงจะหมุนได้โอเค ทีนี้เราก็หมุนขวาหมดได้เลย หมุนขวาหมดได้เลยนะครับนะ พอหมุนขวาหมดปั๊บ รถก็จะตีมันอยู่ในช่องด้านซ้าย รถจะอยู่ในช่องด้านซ้ายนะครับ ทีนี้ก็คือล้อให้ตรง แล้วก็ถอยเพิ่มมาอีกนะครับนะ ถอยเพิ่มมาอีกนิดนึง พาไปไหนนั้น <laughs> โอเคถอยเพิ่มมาอีกถอยตรงๆมานะครับไม่ต้องดึง พอดูแค่เดินหน้าไต่เส้นได้เห็นเส้นชัดเจนก็พอแล้ว ทีนี้เทียบฟุตบาทความห่างไม่เกิน25 เซน ดูดีๆนะครับ ตอนแรกไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับ ไปช่วงกลางๆเราจะต้องเริ่มแตะเส้นแล้วนะครับ จะแตะไหม ยังไม่แตะเลยนะครับ นะเริ่มเข้าไปปลายๆพอดี ถือว่ายังได้อยู่นะครับแบบนี้นะครับ โอเคเวลาไปจอดล้อหน้าล้อหลังต้องเหยียบเส้นเห็นไหมครับ โอเคได้นะครับ เอาเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับเปิดไฟเลี้ยวแล้วไปท่าที่3ได้อยู่ครับได้อยู่ เห็นไหมเปิดไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขับเวียนไปท่าที่3นะครับ ท่าที่3คือท่าถอยหลังเข้าจอดในช่องด้านซ้าย ซึ่งรถจอดหน้าจอดหลังนะครับ วันนี้รถหลายคันซ้อมอยู่ มาแล้วนะครับตอนนี้ เวลาเราจะมาจอดเหมือนกันนะครับเราก็ต้องดูไว้ดี เห็นไหมมันจะมีแนวเส้นอยู่หมดนะครับ เวลาจะมาจอด ดึงให้ชิดหลักนะครับดึงให้ชิดหลัก โอเคได้อยู่ครับ เอาถอยไปเลยครับ ถอยไปถึงจุดไหนนะครับ จุดแรกนะครับถึงจะหมุน ก็ ถ้าเราดูหลักนะครับ เหมือนเดิมนะครับทุกอย่าง เดี๋ยวครับ เนี่ยดูนะครับเราดูหลักปั๊บ ถ้าเรานั่งหลักมันจะตรงหันพอหันมาดูปั๊บ มันจะตรงกระจกช่องเล็กกับคนขับนี่แหละครับแล้วก็หมุนซ้ายหมดนะครับหมุนเลย ทีนี้เรามาดูด้านซ้ายนะครับ ดูด้านซ้ายด้านขวา ดูด้านขวาเห็นหลักที่4นะครับดูให้ดี1 2 3 4แล้วเบรกโอเคพอ คือเราให้ตรง ต่อเพิ่มไปอีกนิดนะครับ องศาที่เราจะหมุนขวาได้ก็ต่อเมื่อเห็นไหมนี่แนวหลักนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับกับหัวรถ หมุนขวาหมดแล้ว ทีนี้เวลาเข้าไปนะครับดูดีๆเห็นไหม เข้าเกียร์เดียวจอดได้นะครับ ไม่ต้องจัดรถอะไรทั้งสิ้น เข้าเกียร์เดียวได้เลย เห็นไหมครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ จอดรถเกียร์เดียวออกได้เลย ฝารถออกนี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าสอบให้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะตื่นเต้นแค่ไหน ฝากไว้นะครับเผื่อใครไม่ได้มาขับรถก็เข้าไปชม คลิปวิดีโอได้นะครับ พระเงินสอนขับรถยนต์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ